งานเข้าจ้ะพี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่โรเจอร์กินไป ฟังยายมองเว้าไป งานเข้าเรื่องหยังวะติ ตอนที่ยายมองพาพ่อใหญ่โรเจอร์ไปเที่ยวไต้หวันเนาะ แล้วก็พ่อใหญ่โรเจอร์อยู่เมืองไทยด้วยวีซ่า นอนโอวีซ่าเนาะ วีซ่าแต่งงาน แต่ว่ายายมองบ่ได้พาพ่อใหญ่โรเจอร์ไปแจ้ง ตม. ศรีสะเกษว่าสิออกนอกประเทศ พาพ่อใหญ่โรเจอร์ไปเที่ยวไต้หวันเนาะ กะพากันเคลียร์เอกสารตั๋วบินไปเที่ยวเรียบร้อย ขากลับมาเจอ ตม. อยู่สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้อง ตม. เพิ่นเช็คว่า อ้าว เจ้าออกนอกประเทศไทยไปไต้หวันกลับมาใหม่นี่ เสมือนว่ามาโดยวีซ่าท่องเที่ยวใหม่ได๋ ก่อนที่สิออกนอกประเทศไปไสสิต้องแจ้ง ตม. ก่อนทุกครั้ง บัดนี้เจ้าสิต้องได้เริ่มต้นเฮ็ดวีซ่าใหม่ได๋ มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็เริ่มต้นเฮ็ดใหม่ คือจั่งได้เข้ามาเที่ยวเมืองไทยใหม่ โอ้ย พี่น้อง ด้วยความบ่รู้เนาะ ของยายมอง มันบ่แม่นความโง่ดอกจ้ะพี่น้อง ความบ่รู้อีหลี บัดนี้ยายมองก็สิต้องได้พาพ่อใหญ่โรเจอร์ไปเริ่มต้นในการเฮ็ดวีซ่าใหม่ เริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง แล้วก็ ตม. เพิ่นกำชับว่า ดีแล้วที่เจ้าเฮ็ดวีซ่าด้วยตนเอง บ่ต้องไปจ้างเอเจนซี่เนาะ สิได้ฮู้ทุกอย่างทุกขั้นตอน ต่อไปนี้เจ้าเฮ็ดวีซ่า นอนโอวีซ่า วีซ่าอุปการะภรรยาไทยน่ะ ถ้าแม่นเจ้าสิออกนอกประเทศโดยการไปท่องเที่ยวปีหนึ่งหลายเทื่อ เจ้าสิต้องเฮ็ดวีซ่าแบบอิหยังเนาะ ที่เขาเอิ้นมัลติพลัสบ่ บ่แม่นวีซ่าที่ยายมองเคยพาพ่อใหญ่โรเจอร์เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวยายมองก็สิมาแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด มันเกิดอิหยังขึ้น ความรู้ใหม่อีหลีจ้ะพี่น้อง